พี่หลามครับ
ครับผม
ช่วงนี้ข่าวคราวของวงการ สามจี เนี่ยมีให้ได้ยินกันแบบว่าไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับ
โอ้
ต้องรีบฟังฟังเอาไว้ เพราะอีกเดี๋ยวจะอาจจะไม่ได้ยินแล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
ถึงแม้จะเป็นข่าวที่ค่อนข้างสับสนและวุ่นวายนะครับ
ครับผม
แต่วงการอุปกรณ์ สามจี เนี่ยเขาแน่วแน่นะครับ
อืม อ่า
ออกกันมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แท็บเล็ต
อืม
หรือว่า air card หรือว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นต่างๆ
อือหือ
เพียบเลยครับ
ไหนๆวันนี้เนี่ยผมจะเป็นตัวแทนของคน network นะก็อยากจะขอนำเสนออุปกรณ์ network ที่มีความเกี่ยวข้องกับ สามจี อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว
ฮ่าอย่างนั้นเลยมันคือ
นี่ครับผมเราเตอร์ของ TP-LINK รุ่น ที แอล เอ็ม อาร์ สามสี่สองศูนย์ ครับ
โอ้โอ้โอ้อาจารย์สุภเดชครับ
ครับผม
เราเตอร์เนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับ สามจี ได้อย่างไร
มันเกี่ยวข้องกับ สามจี ได้ครับ เราสามารถที่จะนำ Air Card สามจี มาเสียบแล้วก็ใช้งานผ่านเครือข่าย สามจี ได้เลย
อะไรกันเนี่ยเสียบ air card ได้ด้วย
ถูกต้อง คือความสามารถทั่วไปของเราเตอร์เนี่ยก็คือความสามารถในการแชร์อินเทอร์เน็ตให้กับเครื่องในวงแลนครับ แต่ว่าการแชร์อินเทอร์เน็ตเนี่ยอินเทอร์เน็ตจะมาเป็นยังไงก็ได้ เป็น เอ ดี เอส แอล ก็ได้
อ่ะส่วนใหญ่นะโดยทั่วไปจะมาจาก
อ่า
เอ ดี เอส แอล
แต่ว่าตัว ที แอล เอ็ม อาร์ สามสี่สองศูนย์ เนี่ยได้เพิ่มความสามารถคือสามารถเอาอินเทอร์เน็ตจากเครือข่าย สามจี มาใช้งานได้ด้วย ซึ่งระบบนี้เป็นระบบ Dual แวน ด้วย
โอ้โห
หมายถึงถ้าเกิดสมมุติว่าคุณใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตหลักผ่านทางสายแลนอยู่
ฮะ
แล้วเกิดมีปัญหาล่มเริ่มไป
ครับ
มันจะสวิตช์เป็น สามจี ให้โดยอัตโนมัติครับ
ฮะเหมือนกับตีกลองสองกระเดื่องเลย
ถูกต้อง
จริงจ้าจริงจริงจริงจ้าจริงจริง อยากจะรู้ว่ามาตรฐานของเราเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นมาตรฐานอะไรครับ
แน่นอนเห็นสองเสาอย่างนี้เนี่ยก็คือ Wireless LAN แบบมาตรฐาน N ความเร็ว สามร้อย เมกะบิตครับ
แล้วที่สังเกตนะครับด้วยความรู้ทางด้าน network อันน้อยนิดของผมเนี่ย
ครับผม
มองดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเสาแบบ ห้า ดี บี ไอ ใช่ไหม
แน่นอน เพราะว่าเสาแบบ ห้า ดี บี ไอ ก็จะส่งสัญญาณได้แรงกว่าเสาแบบ สาม ดี บี ไอ ที่ใช้กันในเราเตอร์ทั่วไปครับ
ครับผม
อืม
นะนะฮะ
ที่สำคัญตัวระบบสามจี
ฮะ
ที่อยู่ในเราเตอร์ตัวนี้เนี่ย
ครับ
รองรับ เอ ไอ เอส
นะ
ดี แท็ก
อืม
True
อืม
ที โอ ที
อ่า
รวมไปถึงเครือข่าย eVideo ด้วย
ซี ดี เอ็ม เอ ด้วยเหรอครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้สุดยอดมากเลยนะเนี่ยผมขอสอบถามอีกสักนิดหนึ่งอาจารย์สุเดช
ครับผม
ผมสังเกตเห็นความแปลกแตกต่างจากเราเตอร์ทั่วไป
อ่ะ
คือบริเวณที่เป็นสีเขียวนี้นะครับมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งแล้วเขียนว่า คิว เอส เอส มันคืออะไรครับ
โอ้ นี่คือเทคโนโลยีของ TP-LINK ครับผม ชื่อว่า Quick Secure Setup พี่หลามเนี่ย เวลาส่วนใหญ่ก็คือจะเข้ารหัส Wireless LAN เอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นมาใช้งานใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แต่บางทีเวลามีเพื่อนมาบ้าน และเพื่อนอยากใช้อินเทอร์เน็ต
ฮะ โอ้โหเราต้องฝืนใจบอกรหัสผ่านเขาครับ
อ่ะ
เราก็กลัวนะครับกลัวว่าเขาจะเดินเผลอไปพูดหน้าบ้านเดี๋ยวคนข้างบ้านรู้เข้าแล้วแย่เลย
เออ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกมาก เพราะว่าเราสามารถใช้ปุ่ม Quick Secure Setup ในการช่วยเหลือได้ครับ
ทำยังไงครับ
ทันทีที่เพื่อน Connect เข้ามายัง Wireless ที่เครื่องตัวนี้
ฮะ
มันก็จะมีหน้าจอถาม password ใช่ไหมครับ
ฮะ
ตอนนั้นพี่หลามไม่ต้องบอก password เพื่อน
เอ้า
แค่เดินมากดปุ่มตัวนี้เราเตอร์ครับ
ฮะ
กดพัว password จะถูกส่งไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเลย
สุดยอดมากเลย
อ่ะแน่นอน
อย่างนี้เจ้าเพื่อนตัวดีของผมนะครับ ไม่สามารถเอา password ของผมไปปูดบอกใครได้อีกแล้ว
แถมยังมีความสามารถที่เรียกว่า ซี ซี เอ ครับ
อ่ามันคืออะไรครับ
ซี ซี เอ เนี่ยย่อมาจาก Clear Channel Assessment ครับ เป็นความสามารถในการเลี้ยวหลบ
อืม
wireless ตัวอื่นชุบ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 แบบนี้
ฮะ
อ่าเพราะบางทีเวลามี wireless ตัวอื่นทับซ้อนอยู่ใน channel เดียวกันเนี่ย
ครับ
channel ชนกันปุ๊บอู้ข้อมูลหายหมด
โอ
ตัวนี้มันสามารถเลี้ยวหลบได้ปุ๊บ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 แล้วก็ยังมี
้
firewall ในตัวด้วย
ฮะมี firewall ด้วยเหรอครับ
ครับผมเอาไว้ป้องกันการโจมตีจากภายนอก
อืม
มีระบบ parental control
คุ้นๆ อันนี้เหมือนเคยได้ยินใน Windows
อ่าก็คือเอาไว้ควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในในในเครือข่ายแลนของเราอะ
ฮะ
ไม่ให้เข้าเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นี้ได้
เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง
อืม
ที่ห่วงใยบุตรหลานแล้วไม่ต้องไปตั้งที่ Windows เลยนะครับ
อ่า
ตั้งได้ที่เราเตอร์ตัวนี้เลย
และอีกหนึ่งความสามารถที่โดนมากๆครับ นั่นคือ bandwidth control
ฮะมันควบคุมอะไรเหรอครับ
ควบคุมอัตราการใช้งานอินเทอร์เน็ตในองค์กรครับ คือใครที่ดาวน์โหลดหนักๆเนี่ยกำหนดให้เขาไปเลยครับว่าดาวน์โหลดได้ไม่เกินเท่านี้เคอ่า
อืม อืมตอนนี้ทุกคนก็จะมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
ถูกต้อง
คุณสมบัติเยอะอย่างนี้ รับประกันนานแค่ไหนครับเนี่ย
แน่นอนครับว่าสินค้าของ TP-LINK เนี่ยรับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นเลยทีเดียว
อือหือ
ผมเคยได้ยินว่า
ฮะ
แม้แต่รถทับนะครับ พังกระจุยแหลกเป็นเสี่ยง ถ้าคุณเก็บวอยมาเคลมได้ก็สามารถเอาไปเคลมได้ครับ
อย่างนั้นเลย
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
สุดยอดจริงๆมันอันตรายตอนที่เขาไปหยิบวอยครับ
พี่หลามลองให้ดูหน่อยของที่บ้านพี่อะ
อาจจะโดนรถชนซ้ำได้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณสถานที่เถอะ
ครับผม ร้านกาแฟวาวีครับ สาขาพาร์คเลน เอกมัยครับ